มีหลักคิดเด็ด
โอเค
ไอจีไปแล้วนะคะ
เปิดเพลงนิดหน่อยพอละเอ้ยพี่ตา เปิดเพลงนิดหน่อย โอเคทุกคนสวัสดีวันนี้จะให้ให้หลักคิดนะ นี่ไม่ไหนในนี้ป่ะ โอเค
ดึงไม่ได้ค่ะ
เมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เราเอ่อเมื่อกี้นี้เราเพิ่งคุยกันหัวเราะหัวเราะหายไปไหนหมด
เขินเขินกล้องครับอาจารย์
<laughs> เราจะต้องแบบทำเป็นทำเป็นแบบว่าเออทำชาติหน่อยดิเมื่อกี้เราคุยกันหัวเราะหัวเราะเยอะมากนะ สนุกป่ะ
สนุก
สนุกครับ
ค่ะ
สนุกป่ะ
สนุก
สนุกป่ะ
สนุกครับ
คุ้มไหมวันเนี้ย
มาก
โคตรคุ้มเลยอาจารย์
โคตรคุ้มเลยอ่ะ มามาเจอจริงๆนะแบบว่าชาตินี้ถูกกันไปนะหกหมื่นเก้าใช่ป่ะเขาละ
อืมใช่
อันนั้นเนี่ยกล้องต้องไปเวลากล้องนะต้องมือกล้องต้องเก่งๆด้วยมือกล้องต้องแบบภาพใช่ป่ะพละ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วต้องแบบว่าไม่ไม่ใช่แบบต้องเจาะโน่นเจาะนี่ทำให้มันน่าสนใจไงวันนี้ทุกคนนะครับให้มาดูบรรยากาศของการ coaching กับบัณฑิต dinner coaching แต่จริงๆ dinner coaching นี่โคตรคุ้มเลยว่ะเพราะว่าพี่อารมณ์ดีอ่ะมันแบบเวลาแบบว่า เวลาอารมณ์ดีแล้วก็เราหัวเราะหัวเราะเนี่ยไอเดียพุ่งพล่าน เมื่อกี้เนี่ยได้วันนี้คุณหมอโทนี่มันได้ไอเดียสุดยอดไปตั้งเยอะมาก
ใช่
ใช่
เขายังบอกเลยไม่อยากจะให้ไลฟ์บอกคนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะแบบมี เดี๋ยวใช่ไหมเดี๋ยวคนอื่นคนอื่นที่ทำธุรกิจเดียวกันได้
ขโมยไอเดียฮะ
โอ้โหมันนี่ดีมากเลยอ่ะใช่ป่ะ นี่อะไรนี่ แบบว่า อ่ะคนนี้คนนี้อันนี้ที่ประทับใจคืออันไหนนะที่เมื่อกี้นี่บอกว่าต้องมาเจออาจารย์บัณฑิต
Content Marketing ค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่คำไหนนะคำไหนที่บอกต้องมาเจอเลยต้องมาเจออาจารย์บัณฑิต
อ๋อ
นี่คือนี่คนนี้คือเอ่อหญิง
หญิงค่ะ
หญิงหญิงนี่เรียน content marketing ได้ ไปทำเอาเอาความรู้ไปทำได้ แปด เค แชร์
อ่าใช่ค่ะเอาไปทำคลิปค่ะปรากฏว่าคลิปนั้นอ่ะมันเป็นไวรัลจากการที่ดู content marketing ของอาจารย์
เออเก่งมากเลยเดี๋ยวก่อนแล้วเหตุผลที่มาเจอพี่เอาไปบน
เพราะว่าเพราะว่า cover ของอาจารย์ที่อยู่ตรงตรงหน้าโปรไฟล์อะ
เออ เขียนว่า
เขียนว่าถ้าคุณยังอ่า อะไรนะถ้าถ้าคุณยัง เดี๋ยวถ้าคุณถ้าคุณอยากเจอ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณยังไม่ได้เจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณยังไม่เจอ
ยังไม่ได้เจอ
คุณยังไม่ได้เจอผม
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
คุณยังไม่ได้เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ
เออ คุณยังไม่ได้เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณหากคุณไม่ได้เจอผม
ใช่ คำนี้
ใช่
ซื้อเลย
ใช่
คำนี้แบบว่าเนี่ยคนนี้ก็ชอบใช่ไหมพี่พัฒน์
ชอบมากอาจารย์
ชอบมาก
อาจารย์สอนวิธีหาทางแล้วก็สอนยิ่งกว่านั้นสอนวิธีหาเงิน
อืม
วัดกันที่เงินครับ
<laughs> ใช่คนนี้ก็เกือบจะลงทุนไปซื้อพูดได้ไหม ไปซื้อเบอร์
ยังพูดไม่ได้ครับอาจารย์
<laughs> พูดไปแล้วอ่ะ <laughs> แต่ประเด็นคือคุ้มไหมล่ะวันเนี้ย
คุ้ม
ผมว่าไอเดียไอเดียจะไม่ให้แบบว่าอะไรอ่ะ คืออันนี้แบบว่า ต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าเขา เขาลงทุนค่าความรู้ค่าที่ปรึกษา ผมก็จะไม่พูดออกไลฟ์แต่พูดอะไรคร่าวๆได้พูดอะไรแบบว่าให้เป็นไอเดียนะครับที่คนที่เข้ามาดูสำหรับวันนี้เนี่ยอันนี้ให้เป็นบรรยากาศนี้วันนี้มาสี่คนนะครับสี่คนเอ่อ วันนี้ก็ให้ไอเดียคนนี้เจ๋งๆพูดได้ไหม
เออได้ค่ะ
อ่าให้ถามไอเดียดีกว่าถามไอเดียดีกว่า คนเนี้ยเขาสอนลงทุนหุ้นอ่าทุกคนถามถามทุกคน ว่าคนชอบไหม
ค่ะก็วันนี้ได้รับ coaching จากอาจารย์นะคะรู้สึกเป็นอะไรที่หาที่ไหนก็ไม่มีค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเหมือนกับแบบว่าเอ๊ะแบบนี้ก็มีเหรอเป็นคิดว่าน่าจะเป็นอาจารย์คนเดียวที่ให้ไอเดียในการ coaching แบบนี้ได้ค่ะรู้สึกคุ้มมากค่ะ
อืมแน่พูดพูดเป็นด้วยคนนี้พูดได้นะ คนตามนี่แล้วแล้วผมอ่ะให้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 ไอเดีย คนนี้เขาจะสอนลงทุนผมตั้งชื่อเพจว่า คือตอนนี้เขาเพิ่งเกิดไงเพิ่งเพิ่งเริ่มทำไงผมให้ชื่อเพจว่า เขาชื่อจินดาพรจินดาพรใช่ไหม ให้ชื่อเพจว่าจินดาพรสอนลงทุน
หุ้นในชุดนอนค่ะ
สอนลงทุนหุ้นในชุดนอน
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งก็ออกชุดนอนออกมาในชุดนอน
ค่ะ
คุณว่าแตกต่างไหมอ่ะคุณว่าได้ความสนใจจากคนไหมอ่ะ ไหนช่วยกันโหวตมาหน่อย สมมุติหน้าเนี้ยคนเนี้ย แล้วก็ออกมาแล้วก็พูดในแบบในเมื่อกี้เนี่ยยิ้มยิ้มแต่สอนลงทุนหุ้นแบบไม่เครียดไงคือคอนเซ็ปต์คือไม่เครียดแม่บ้านก็ทำได้ไม่ต้องมานั่งเครียดไม่ต้องมานั่งห่วง ฝากไว้แล้วก็ไป อะไรอะลงทุนเสร็จแล้วก็ไปนั่นละล้าไป นี่คือคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ลงทุนเสร็จแล้วก็ไปนั่งไปไปไปตีกอล์ฟไปอะไรไปมึงอย่ามานั่งห่วงอะไรกันนะกันหนา ไปนอนไปชุดนอนไปไปนอนลงทุนเสร็จแล้วก็ไปนอน สอนลงทุนหุ้นในชุดนอน ชอบไหมอ่ะ ไหนไหนทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยดิ
มีคนคอมเมนต์ว่าน่าสนใจค่ะ
เห็นไหม
อืม
นะแล้วก็ใส่ชุดนอนแบบเนี้ย เนี่ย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  ใส่ชุดนอนนี่คือชุดนอน
ชื่อชุดนอนอะไรจะสวยขนาดนี้ แล้วคือกำลังกินอยู่ด้วย เออ
พอละพอละวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอละต้องไปละบอกหน่อยเดี๋ยวว่าคุ้มป่ะ
คุ้มมาก
ไหนนี่วันนี้คุ้มป่ะ
กินพอดีเลย คุ้มตั้งแต่เปิดแล้วค่ะ โอเคจริงๆให้ให้ทุกคนไปก่อนเดี๋ยวจะคุยให้แป๊บหนึ่งเต็มปากเลย
โอเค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 เขากินอยู่ เขากินอยู่โอเค อ่าคุณพิพัฒน์นี่คนนี้คนนี้ก็ทำ คนนี้เขาทำพูลวิลล่า
ได้
คนนี้โปรโมทให้เลยนี่หว่า โอ้โหเขาทำพูลวิลล่าอันไหนลองเล่าให้เธอมาฟังเขาหน่อยว่าอ่ะ
คุ้มอาจารย์
อยากจะรู้ว่ามีใครสนใจบ้างเนี่ยเวลาคุณทำพูลวิลล่าคุณเล่าให้ผมฟังนะใช่ไหมว่า
ครับ
มีคนซื้อ
ครับ
นี่โปรเจกต์เป็นร้อยร้อยล้านนะกี่ร้อยล้านเป็นพันล้าน
ครับ หลายร้อยครับ
หลายร้อยล้าน เขาบอกมีคนซื้อเคยซื้อไปพูลวิลล่าใช่ไหม
ใช่
เขาลงทุนกันแบบอะไรลงทุนไปห้าล้าน
แล้วไปปล่อยเช่า ครับ
แล้วได้เงินเดือนละเท่าไหร่
เป็นแสนครับ
เดือนเป็นแสนแล้วคุ้มทุนจุดคุ้มทุนอยู่กี่ปี
ใช่ครับ ประมาณห้าหกปีครับ
ห้าหกปี อาร์ โอ ไอ เท่าไหร่ Return on Investment
ก็ อืม เท่าไหร่นะห้าหกปีห้าล้านนะ
ห้าล้านห้าล้านได้คืนมาห้าในห้าหกปี
ใช่
แล้วก็จากนั้นก็เป็นกำไรละก็เราก็เป็นเจ้าของไอ้พูลวิลล่านั่นละ
กำไร ใช่ครับ
อ่ะโอเค แล้วคนเขาไอ้ไอ้ไอ้นี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นการลงทุนที่น่าสนใจป่ะถ้าตัวคุณลงทุนเอง
น่าสนใจครับ
อืมนั้น
ซื้ออีกสองสามหลังได้เลยอาจารย์
เหรอ อ่ะเนี่ยผมถามอ่ะถ้าเกิดอย่างเงี้ย วันนี้คุณได้ไอเดียอะไรดีๆไปไหม
ได้วิธีทำเงินครับ ได้วิธีไอเดีย คือดูดูคลิปมาเป็นหมื่นคลิปอะครับ ไม่เท่ากับมาเจออาจารย์ครั้งเดียว
โอ้โห
นี่ เราไม่ต้องพูดแล้ว
แรง มันแรง วันนี้แบบว่าผมแบบไอเดียพุ่งพล่านเลยแบบว่าอารมณ์ดีไงกินเฝอไงแล้วก็
ไอเดียจากเฝอ
อารมณ์ดีแล้วก็คุยกันแล้วก็หัวเราะกันตลอดเลยเนี่ยพวกวันนี้เมื่อกี้นี่เขาเขินอายนะพวกเนี้ยเพราะเมื่อกี้เนี่ยเราหัวเราะกันตลอดใช่ปะ
ค่ะ
ใช่ปะหญิง
ใช่
หญิงเนี่ยคุ้มแน่นอนผมผมรู้เดี๋ยวต้องจับทำคลิปคนนี้พูดดีมาก คนเนี่ยคนดูคนตามเพจชื่ออะไรนะ
เพจเอ่อหญิงเสาวณีค่ะ
เอาเอาไมค์ไปใกล้ดิขอไมค์ไม่ใกล้ปากก็ไม่ไม่ได้ยินนะจ๊ะ
ได้ยินค่ะหญิงเสาวณีใช่แล้วก็ตามด้วยโค้ชของโค้ชอันนี้ก็ปี้อาจารย์ไงอาจารย์บอกอาจารย์ของอาจารย์
หญิงสาวนี เออ รู้เมื่ออันนี้พี่อ่านปุ๊บก็รู้แล้วก็ปีกูแต่ผมพี่ว่าอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเพจกัน
อืม อืมโอเค
ส่งผมมาหกหมื่นเก้าได้วันนี้หกหมื่นเก้าได้เปลี่ยนชื่อเพจได้อะไร
คุ้มมาก คุ้มมากไป
ได้สโลแกนคนเนี้ยคุ้มสุดๆนะครับคนคุณหมอเนี่ยคุ้มสุดๆ
จริง
save เงินไปเจ็ดล้านแล้วเนี่ย
เออ อันนี้พี่พูดได้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้พูดได้อันนี้ใครคนดูอยู่กี่คน
สามร้อยกว่าค่ะ
โอ้ยสามร้อยกว่าไปแชร์กันมาอยากอยากอยากเอ่ออยากได้ไอเดียเจ๋งๆฝากแชร์หน่อยวันนี้ผมจะให้ไอเดียแบบเด็ดเลยแบบที่ให้หมอหมอโทนี่ไป ชื่อนี้ก็ดีนะหมอโทนี่
ครับ
แล้วชื่อเพจชื่ออะไร
ดรโทนี่ Beauty Expert ครับ
ดรโทนี่ Beauty Expert จริงๆ Beauty Expert ก็มีเยอะแต่ไม่เป็นไรนะมันก็คล้องจอง แล้วคนเรียกว่าหมอโทนี่หรือดรดรโทนี่
หมอโทนี่ครับ
เออ โอเคโอเคก็ได้หมดอะไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกถ้าถ้ามีเวลาก็เปลี่ยนแต่ว่าหมอโทนี่ก็ต้องดัง
อืม
มีถ้าคุณมีปัญหานะถ้าคนส่วนใหญ่นะชอบจะมีปัญหาว่าเอ่อพูดได้ไหมที่บอกว่ามีมีคนมา เอ่อมาตั้ง <laughs> พูดไม่ได้อีก
ความลับเยอะใช่
แล้วตกลงคุณหมอออกออกกล้องได้ป่ะเนี่ยไม่บอกตั้งแต่แรกว่าบอกว่าเอ๊ะ ปกติผมก็ปิดบังอะไรถ้าเกิดใครบอกก่อนคนที่มา private coaching ถ้าใครบอกก่อนว่าโอเคคุณ Bundit ได้ขอเป็น confidential ก็คือเป็นความลับก็โอเคก็ไม่บอก
ครับ
มีแบรนด์ดังๆมาปรึกษาผมผมก็ไม่บอกแล้วก็คนดังบางคนก็บอกว่าไม่อยากจะให้รู้ว่าโอเคไม่บอกผมไม่จำเป็นต้องเอาชื่อลูกค้ามาหากินไม่จำเป็นแต่แต่ว่าเอ่อคือ เอ่องั้นบอกอะไรได้บ้างวะ <laughs> อ่ะ พอละ
ค่ะ
คุ้มไหม
คุ้มมากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคานี้ไม่น่าจะต้องมีอีกต่อไปแล้ว <laughs> เพราะว่าอะไรก็อาจารย์นะมันเป็นเป็นคนเก่งเรื่องนี้มากเลยคือการไม่ไม่ใช่แค่ทำออนไลน์นะแต่คืออาจารย์จะมองขาดเลยว่าคนนี้จะน่านน้ำจะไปตรงไหนกลยุทธ์จะเป็นยังไงอย่างของครูเองเนี่ยอาจารย์เจอแค่เอออาจารย์ Bundit เจอแค่ประมาณห้านาทีเองก็ตั้งชื่อเพจให้แล้วว่าครูพอลล่านักจิตวิทยาใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยคือปัจจุบันนี้ยังแบบว่าชื่อนี้คือมูลค่าเป็นร้อยล้านเลยโอเคป่ะทีนี้เนี่ยอาจารย์มานั่งคุยเมื่อกี้แป๊บเดียวนะคะนั่งนั่งนั่งแบบเฝออร่อยไงไอเดียไอเดียต่างๆมันเจิดหมดเลยสี่คนนี้คือคุ้มมากเลยครูเลยว่าต้องไปจ่ายเงินทีหลังนะเพราะว่า
คนนี้คนนี้คนที่ห้าครับคนนี้คนที่ห้า
หก
คนนี้ผมทวงเงินแล้วนะมานั่งมานั่งเรียนฟรีนะแล้วตัวเองก็จดพี่ของผมให้ไอเดียสี่คนนี้นะนางก็จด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 แล้วก็
ใช่ อ๋อก็ไอเดียเงินล้านแล้วก็จ
ใช่แล้วผมก็แบบว่าอะไรเนี่ยพอลล่านั่งจดอยู่นั่นน่ะผมก็เลยบอกว่าต้องนั้นเดี๋ยวคนนี้คน
ด เป็นคนที่ห้าเหรอ
คนนี้ต้องจ่ายมาหกหมื่นเก้านะครับ
โอ้ย
เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม
จริงๆใครที่อยากได้ไอเดียแบบนี้แบบว่าที่มันชัดๆไปเลยนะคะก็ครั้งหน้าราคาราคาแบบนี้อยู่เหรอถูกเกินไปนะ
จริงนะ
อ่ะยังได้อยู่นะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ
เอ่อหลังจากไลฟ์นี้เจ็ดหมื่นเก้า
โอเคแต่ไลฟ์นี้ภายในไลฟ์นี้ ภายในไลฟ์นี้เลยนะคะวันที่สิบศุกร์ที่สิบนี้นะคะก็คือว่าจะมีการนั่งแบบนี้รับกี่คนเอ่ย ห้าคนไม่เกินห้าคนนะคะ
ไม่เกินห้าคน
อ่าไม่เกินห้าคนเพราะเราจะนั่งแบบ exclusive แบบนี้ private แบบนี้นะคะก็ให้ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นเพราะว่ามันไม่ได้แล้วแค่อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์คิดไอเดียเหมือนคนเนี้ยได้เลยได้ชื่อเพจไปแล้วซึ่งโคตรเจ๋งอันนี้คือครูจะเอานะตอนแรกแต่ว่าถ้าเขาไม่ทำถ้าคืนนี้เขาไม่ทำครูจะทำเลย
ใช่
คือเทรดหุ้นในชุดเนาะเอ้ยไม่ใช่
ถ้าถ้าเธอทำเมื่อไหร่ก็หกหมื่นเก้าทันที
<laughs> ลงทุนในชุดก็ไม่มีปัญหาว่าไอเดียเงินล้านเออนะซึ่งซึ่งอันเนี้ยแค่เนี้ยก็คือมูลค่าสองแสนแล้วนะจริงๆแล้วนะคะก็คือคุ้มมากๆ
บวกค่าลิขสิทธิ์นะ
ไม่เป็นไรเนาะและและ
หกหมื่นเก้าบวกค่าลิขสิทธิ์พอละ
ได้ได้ไอเดียอาจารย์แล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพลิกแพลงทำเรื่องอื่น <laughs> เร็วมากโอเคก็นี่แหละนะพอพออาจารย์อารมณ์ดีมันก็จะมีไอเดียแบบนี้พลุ่งพล่านขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยหลายคนได้ได้สโลแกนได้อะไรเงี้ยไปทำเงินครูมั่นใจเลยว่าถ้าถ้าไปทำนะถ้าทุกคนไปทำได้เงินแน่นอนไม่ต่ำกว่าล้านนะจากจากไอเดียเล็กๆเมื่อกี้นะซึ่งเดี๋ยว ไม่หมายหมายถึงว่าอาจารย์แบบไม่ได้ให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้แบบแป๊บหนึ่งคือคิดได้อะแล้วแบบแป๊บเดียวเลยอะเออประมาณกินเฝอเสร็จสิบนาทีอะ <laughs> โคตรเร็วอะโอเคสำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทหลังจากไลฟ์นี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วเนาะห้าคนเท่านั้นนะคะวันที่
ใช่ หรือว่าถ้าใครอยาก private coaching ก็ได้นะ
อืม private coaching ตอนนี้นะคะราคา สามแสนห้าหมื่น สุดท้ายแล้วคือวันนี้เพราะว่าเราสัญญาไว้ว่าหนึ่งธันวาเท่านั้น
ใช่
สามแสนห้าหมื่น หลังจากนี้จะเป็นห้า ห้าแสนแล้วนะ private coaching เจอตัวอาจารย์เลยนะคะประหยัด ที่สุดบอกเลย
เนี่ยวันวันนี้มีคนมา private coaching ก็ วันนี้มา private coaching นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องจับคนนี้มาออกไลฟ์ด้วยวันนี้ก่อนหน้าที่จะมาเจอเอ่อสี่ท่านนี้นะครับ ก็ เจอ private coaching หนึ่งคนเขาบอกว่ากี่ปีเอ่อ เอ่อแปดปีที่แล้วเขาเจอผม แล้วเขาเป็นหนี้ เอ่ออยู่ยี่สิบห้าล้าน ตอนนี้เขาเป็นบวกสามสิบล้าน
ว้าว
เขามาเอาเอาดอกไม้คือนอกจากจ่ายค่า private coaching แล้วนะเอาดอกไม้เอ่อดอกพวงมาลัยอ่ะ มาให้ผมแล้วก็กราบเท้าผมตกใจเลยเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบแบบแบบคือไงไม่ได้มันมัน ตะขิดตะขวงใจนิดหน่อยเวลาใครกราบเท้าผมอะไรเงี้ยเขากราบเท้าสามทีแบบ เออแบบ เขาซึ้งมากอะแล้วคนนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะภายในแปดคุณรู้ไหมผมให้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 อะไรเขาคุณรู้ไหมแปดแปดปีที่แล้วผมแบบเขาแค่มาเรียวลงคอร์สสามพันเก้าอะไรเอ้ยหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ย มาลงเพราะเขาบอกพวกบอยวิสูตรอะไรเงี้ย แล้วผมก็ให้คำแนะนำเขาไปอย่างหนึ่ง บอกน้องเขาก็เล่าเรื่องเขาให้ฟังไง อันนี้คือแบบออกจาก คือไงเป็นช่วงพักของการเรียนเขาก็เดินมาปรึกษาส่วนตัว แล้วผมฟังเรื่องเขาก็บอกน้อง น้องย้ายออกจากบ้านเลย เพราะคนรอบข้างเขาลบมาก คนเข้าบ้านข้างเขาลบมากแล้วน้องย้ายออกจากบ้านเลยนะแล้วน้องจะรุ่ง แล้วเขาก็ทำตามที่ผมสอนเลยย้ายออกจากบ้าน คนที่บ้านก็ไม่ชอบแต่ไม่เป็นไรเขาย้ายออกจากบ้านแปดปี ธุรกิจของเขาแม่งตอนนี้จากคนที่แม่งถูกไล่ออกจากงานเอออะไรเขาบอกว่าเขาถูกเชิญออกจากงานหรือไงเนี่ยแล้วแปดปีที่แล้วติดหนี้ยี่สิบห้าล้าน คือหนี้ของครอบครัวนะไม่ใช่หนี้ของเขาแต่หนี้ของครอบครัวเสร็จแล้วก็เขาทำจนมัน เป็นศูนย์หนี้กลายเป็นศูนย์แล้วตอนนี้บวกสามสิบล้าน วันนี้เขามาขอบคุณผมมาลงคอร์สแล้วก็ขอบคุณผมแล้วก็อ่ะใครอยากมา private coaching เอ่ออันนี้ผมไม่คือผมบอกได้เลยนะผมพูดกับคุณตรงๆทุกสิ่งที่ผมทำผมไม่ได้ต้องทำเพื่อเงินแล้ว ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยมาเข้ามาด้วยความ happy มาเจอมาเจอคนเหล่านี้เพราะผมรู้ว่าคนที่เข้ามา coaching กับผมอะทุกคนมีของอะไรบางอย่าง แล้วแค่ผมหน้าที่ของคนที่เป็นอาจารย์หน้าที่ของคนแบบผมก็คือว่า มองให้ขาด ว่าเขาเนี่ย ต้องโฟกัสเรื่องอะไร เท่านั้นเองคนคนส่วนใหญ่มาแล้วพร้อมแล้วล่ะแต่พร้อมบางอย่างแล้วเขาเตรียมแค่ว่ายังติดอยู่นิดนึงแล้วไอ้ที่ติดอยู่นิดนึงมันอะไรของเขา ผมมองขาดอะ อย่างที่สโลแกนของผมนี่ อย่างที่นี่เดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูต้องโชว์ให้ดูที่เขาที่เขาชอบมากคนที่เอ่อ ที่อะไรอ่ะที่หญิงชอบมากหญิงชอบมากคือนี้ คุณยังไม่เจอเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ถ้าคุณยังไม่เจอผม ถ้าคุณยังไม่เจออาจารย์บัณฑิต เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเจอมีหลายเวอร์ชันนะครับจะเจอส่วนส่วนตัวก็ได้ จะมาเจอ dinner coaching อย่างนี้ได้วันที่สิบ แล้ววันที่สิบเอ็ดใช่ไหมที่เรามีหนึ่งวันอ่ะหนึ่งวัน คอร์สชื่อว่าเก้าร้อยเก้าสิบล้านเปลี่ยนชื่อละ คอร์สชื่อว่าเก้าร้อยเก้าสิบล้าน ในวันเดียวคอร์สเก้าร้อยสิบล้านผ่านความสุขอ่ะ วันนั้น เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับคอร์สละรับแค่แปดคน มีสามเลเวลถ้าถ้าใครสนใจ โอเค โอเคนี้แหละ เดี๋ยวเรามาอัดคลิปกันดีกว่าคน ใครที่อัดคลิปกับผมปกติอัดคลิปกับผมเนี่ยสองแสนนะ สองแสนวันนี้ นี้ได้คุ้ม อ่ะใครสนใจใครสนใจเออเออน่าอย่าเพิ่งปิดปิดไปแล้วเหรอ เออในไลน์แอดมีคนดูอยู่ป่ะ ในนี้ผมไลฟ์ในไลน์แอดได้นะรู้ป่ะ
อัดคลิปฉีดหน้าอาจารย์ได้ไหมครับ
หน้าผมไม่ต้องฉีดหน้าผมแบบว่าเด็กตลอดกาลจริงๆ
ครับ
หน้าผมไม่ไม่เคยโดนศัลยกรรมนะนี่ไม่เคยโดนเข็นมา
ครับ
ดูออกป่ะ
ครับ
ดูออกป่ะว่าไม่เคยโดนเข็น ผมห้าสิบเอ็ดแล้วนะเนี่ย
ครับ
อาทิตย์หน้าจะห้าสิบเอ็ดแล้วเนี่ยอีกอีกอีกหกวันเนี่ยห้าสิบเอ็ดแล้ว
ครับ
เหมือนป่ะ
ไม่เหมือนค่ะ หนูนึกว่ายี่สิบห้าค่ะอาจารย์
ไม่เหมือน แม่พูดตามความจริงเนี่ยไม่ต้องพูดอวยพูดอ่ะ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 ถามดีกว่าถามดีกว่าหนุ่มๆหน้าหน้าผมอะเจอตัวจริงอะเจอตัวจริงหน้าเหมือนเท่าไหร่
อ่ะ ถ้าเจอหนูเรียกพี่อะค่ะ
จริงอะน้องอายุเท่าไหร่
จริง
น้องอายุเท่าไหร่
สี่สิบสองค่ะ
สี่สองเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยน้องต้องเรียกพี่ว่าน้องดิถ้างั้นนะไม่หน้าเด็กมากเลยอ่ะอันเนี้ยหน้าเหมือนเท่าไหร่พูดตรงๆไม่ต้องอวย
สี่สิบสี่เอ็ดอาจารย์
ใช่นะ
สี่สิบสี่เอ็ดประมาณเนี้ย
สี่สิบสี่เอ็ดอ่ะโอเคพอรับได้เนี่ย
อ่า
ประมาณสามสิบปลายปลาย
ไม่ไม่ต้องอวยนะไม่ต้องอวยสามสิบปลายๆอ่ะโอเคโอเคโอเค
สามสิบปลายปลายใช่
อย่าทำผม
ไม่ต้องถามคนนี้ไม่ต้องถามหมอคนนี้แล้วกัน
อย่าถามหมอ
เดี๋ยวเขาจะชวนผมไปทำศัลยกรรมอีก โอเคทุกคนก็อะไรนะ อ่าถ้าเกิดใครสนใจ Content Marketing เอ่อพี่ต้าให้ราคาเท่าไหร่ ให้คนนี้พูดเดี๋ยวเนี่ยมานั่งกับพี่ นี่นี่ให้หญิงอ่ะให้หญิงมาพูดคนนี้นะครับคุณต้องไปดูเพจเขาคนนี้นี่ เพจของเขาเนี่ยเปิดเปิดมาเจอเลยเว้ยผลลัพธ์ของ Content Marketing เขาปักหมุดไว้อันแรกเลย แปด เค แชร์ ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
ได้หัวข้อได้ได้วิชามาจากการเรียนคอร์สนี้
ใช่ถูกต้อง
Content Marketing
คุ้มสุดๆคุ้มมากเพราะว่าคอร์สเนี้ยหญิงนั่งนั่งเรียนของอาจารย์แล้วก็ทำด้วยนะ
คุ้มสุดๆ อืม
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโอ้โหวิดีโอมันถูกแชร์ไปอะแล้วเรารู้เลยว่าเฮ้ยมันใช่
อืม
อันนี้เป็นคอร์สที่เป็นคอร์สที่ดึงหญิงมาหาอาจารย์เลยหญิงรู้เลยว่าถ้าเกิดว่ามันขายคือข้อมูลที่หญิงเอาออกไปอะมันขายได้แสดงว่าคนที่คนที่สอนอะถูกต้อง
เออ
หญิงก็เลยมาเจออาจารย์นี่คอร์สนี้สุดยอดมากๆใช่
อืม คอร์สเนี้ยสร้างซูเปอร์สตาร์มาหลายคนแล้ว ลุงทั้งลุงทั้งเอ่อหมอทีมเอ่อใหม่นิดหน่อย เอ่อพอลล่าทุกคนเรียนหมดอะรวมทั้งชอนเอ่ออะไรอีกคนนึงอะ ผู้กองเบนซ์อะพวกนี้ที่มันดังไวรัลอะเรียนคอร์สนี้มาหมดอะ คอร์สนี้คือถ้าคุณอยากได้ลูกคุณแล้วคุณนะบอกได้เลยว่า เราทุกคนได้ลูกตามีมีสิทธิ์ได้ลูกตาเท่าเท่ากับดาราเท่าเท่ากับพิธีกรดังๆเท่าเท่ากับทุกคนเลย ยิ่งถ้าเกิดคุณวางตำแหน่งตัวเองถูกเขียนหัวข้อถูกรับรองคุณแบบไปไกล
ใช่
แล้วเวลาลองคิดดูนะลองคิดตอนนี้ดูนะจริงๆนะ ถ้าในคลิป ที่มันเป็นไวรัล อย่างเช่นถ้าผมสอนผมสอนเวลาผมสอนทุกคนผมจะสอนให้ทำคลิปยังไง ที่มันจะคนดูเยอะใช่ไหม ถ้าในนั้นเนี่ย สมมติอย่างหมอโทนี่อย่างเงี้ย หมอโทนี่หรือว่าถ้าหรือหญิงเงี้ย หรือคุณพิพัฒน์เงี้ยที่ทำภูวิลล่าอย่างเงี้ย หรือน้องเงี้ยเรื่องหุ้นเงี้ย ถ้าในนั้นน้องจินดาพรเดี๋ยวถ้าเกิด ในนั้นเนี่ยมีชื่อคุณติดเข้าไป สมมุติในคลิปไวรัลสมมุติเออแปดเคชานี้น่าจะมีคนดูสักเอ่ออย่างต่ำๆห้าแสนดูดูเท่าไหร่
เอ่
กี่วิว
อ เท่าเอ่อวิวที่หญิงไปดูมันสองล้าน
สองล้านวิว
ค่ะใช่
โอเคสองล้านวิวเห็นป่ะจากคอร์ส Content Marketing
ใช่
ไม่ไม่ใช่คนเดียวนะครับคนเยอะมากที่ได้ผลลัพธ์แบบนี้รวมทั้งตัวผมเองตัวผมเองนี่ได้ผลลัพธ์แบบนี้มาเยอะมากคอร์สคอร์สไอไอ สิบล้านวิวยังมีเลยสิบล้านวิวมีประมาณ สามสี่ อัน แล้วก็เกินสิบล้านวิวก็มีหนึ่งล้านวิวก็มีหลายอันนะครับน่าจะเป็น หกเจ็ด อัน เนี่ยมาจาก content marketing
คือหญิงจะบอกว่าหญิงเจออาจารย์ช้านิดหนึ่ง
เออ
ตอนก่อนหน้านี้คือหญิงทำกระเป๋าแบรนด์เนมใช่ป่ะคือเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็พอทำปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เรื่องการตลาด คือเราอยู่ในหญิงเชื่อว่าเจ้าของธุรกิจหลายคนอ่ะที่ทำเอ่ออย่างขายอะไรก็แล้วแต่เงี้ยอ่ะแล้วเอาตัวเองเป็นเป็นเอ่อการตลาดเองแต่ว่าหญิงมองว่ากลยุทธ์ทางการตลาดเนี่ยมันสำคัญมากเพราะอาจารย์ชอบพูดว่าถ้าคุณเข้าใจเรื่องการตลาดคุณการขายไม่จำเป็น
เออ ใช่
หญิงรู้เลยว่ามันสุดยอดมากเพราะว่าอาจารย์สอนฟรีมีดีๆตั้งเยอะอ่ะหญิงก็ดูหน้าเพจแบบแบบทุกคนดูแบบเนี้ย
จำได้ใช่ไหม เออ
แล้วก็ดูตัวนี้ไปด้วยแต่สิ่งที่สำคัญคือต้องลงมือทำเพราะถ้าทำแล้วมันได้ผลลัพธ์เลยแล้วคุณจะรู้ว่าใครของจริง
เออ ใช่ เออ
อืมหญิงก็รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์ของจริงเหมือนต้องมาเจออะไรเงี้ย อันนี้หญิงก็เลยมา
พูดดีมากเลยนี่ไม่ได้ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะเนี่ย
อันนี้พูดจากใจนะพูดจากใจ
สดสดหมดเลยนะอาจารย์ไม่
เนี่ยเนี่ย ทาวิ
ไม่ไม่เตรียมกันเลยนะครับ พูดจากใจเลยนะอาจารย์
อืม
แต่ถ้าให้ดีนะครับ ดูคลิปผมบอกแล้ว ดูคลิปเป็นหมื่นหมื่นครั้ง ไม่สู้เท่ากับมาเจออาจารย์ครั้งเดียว
โอ้โหมันขายพี่เลยเว้ยโอ้โหมันสุดยอดเลย
เขาจะ ปรับไอเดียให้คุณเข้าถูกที่ถูกทางได้หมด เชื่อผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
แล้วไม่แล้วเมื่อกี้บอกอะไรตอนที่เข้ามาก็ได้พลังแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะตอนที่แบบว่าแค่มานั่งคุยกันก็รู้สึกว่า
ทุกคนเนี่ยมีความกังวลหมด มีความกลัวหมด พอมาคุยกับอาจารย์แล้วจะสลัดความกลัวแล้วก็ไอเดียบรรเจิดมาก อันนี้หน้ากล้องนะสั่นตอนกินข้าวอ่ะ ไอเดียบรรเจิดบรรเจิดมากอาจารย์
เดี๋ยวน้องกลับไปดูตัวเองนะจริงๆน้องพูดได้ออกกล้อง น้องกลับไปดูตัวเองในเนี้ย
ครับ
ทุกคนไม่เคยรู้ตัวว่า ตัวเองพูดออกกล้องแล้วดูธรรมชาติพอผม จำจำไว้เลยเวลาสมัยนี้เนี่ยเหตุผลที่ว่าคนธรรมดาเนี่ยจะ popular กว่า ดารา เพราะว่าคนชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติ คนไม่ชอบอะไรที่แบบมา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 เติมจริตเข้าใจปะมาเติมจริตมันคนไม่ชอบแล้วแบบ แบบโลกเก่าคนชอบแบบธรรมชาติแบบพวกเราคุยกันอย่างเงี้ยมีหลุดบ้างมีอะไรบ้างแต่ไม่เคยถูกแบบประสอนประดิษฐ์พูดมาไม่มี นี่แหละ พวกคุณทุกคนทำได้ นะครับ ก็ให้เอานี้ให้เดียแค่นี้ถ้าใครสนใจคอร์ส Content Marketing ก็สามารถซื้อได้นะครับในอันนี้ในราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปกติ สี่หมื่นห้าพัน น้อยหมอจอนหมอทีมเรียน สี่หมื่นห้าพัน ทำไมให้ราคาถูกขนาดนี้อีกแล้ว ขนาดขนาดลูกศิษย์พี่มันยัง หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วตอนนี้ทุกคอร์สของมันยัง หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วว่าทำไมนี่ยังขาย หนึ่งหมื่นเก้าพัน กันได้อีกพี่พี่งงมากเลยโอเคเฉพาะวันนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นแล้วถ้าใครอยากจะเอานี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อ
อันนี้สุดยอด อันนี้หญิงหญิงบอกเลยว่าหญิงได้การเขียนคอนเทนต์คือจริงๆอ่ะอาจารย์สอนเกี่ยวกับการทำวิดีโอในนี้ด้วยนะ
แน่
เยี่ยมมากๆห้าขั้นตอนของการทำวิดีโออะ
อืม จริงอ่ะเออพี่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วสอนอะไรไปบ้าง
จริง แล้วก็อาจารย์บอกว่าอะไรที่คุณควรโพสต์แล้วสิ่งไหนที่คุณไม่ควรโพสต์เรารู้เลยว่าอ๋อไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยกูโพสต์มาเนี่ยไอ้แบบเนี้ยผมก็ไปรีบแต่ตามลบของตัวเอง
เออ เอ
จริง
โอเค
ดังนั้นอ่ะหญิงหญิงบอกเลยว่าสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันคือถ้าคุณเรียนอะเอาความรู้ไปทำอ่ะคุณจะสามารถสร้างเงินได้เลยแบบไม่แบบมหาศาลเนี่ยอืม
อื ม อืม
จากคอร์สนี้อะไรที่ควรโพสอะไรที่ไม่ควรโพสอะที่อาจารย์สอน
โอเค อันนี้ผมให้ราคานะปกติก็ สี่หมื่นห้าพัน แต่ว่าวันนี้ให้ราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ละกันมันจะได้ไม่แบบว่าอันนี้มันเป็นเนื้อหาที่เพิ่มเติมและอัปเดตนะครับ อันนี้เป็นคลาสสิก อันนี้สำหรับสองศูนย์สองหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดสองอันเลยนะครับ อ่าสองอัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ซื้อสองอันก็จะเป็น สี่หมื่น กว่าแล้วใช่ไหมสิแต่ว่าวันนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับวันนี้เท่านั้นวันนี้ไม่ให้ราคาต่ำกว่านี้ต่อไปนี้ไม่ให้ราคาต่ำกว่านี้แล้วเพราะลูกศิษย์ของพี่ แค่เอางี้ดีกว่าคิดแค่นี้ถ้าคุณทำวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะแค่คุณเกิดทำไปทำเรียนแล้วไปทำสัก สิบวิดีโอยี่สิบวิดีโอสามสิบวิดีโอแล้วเกิดมันมีวิดีโอเดียวที่ได้แบบเขาอะ วิดีโอเดียวแล้วในนั้นมีชื่อพูดคุณชื่อพูดพูดชื่อติดไปด้วย คุณสังเกตเลยลูกศิษย์ที่ผมสอนชื่อชอนชอนใช่ไหมเขาจะพูดทุกครั้งอะ สวัสดีครับผมชอนบูรณะหิรัญ เวลา วิวนั้นออกไปนะเวลาคลิปวิดีโอนั้นออกไป เกิดมันคนดูสิบล้านคนคนก็ได้ยินชื่อแบรนด์คุณสิบล้านครั้ง สมมุติว่าหมอโทนี่อย่างเงี้ย มีแต่คำว่าหมอโทนี่ คลิปแม่งออกไปมีวิดีโออันหนึ่งคนดูล้านคน ก็คำว่าหมอโทนี่ สิบคนดูหนึ่งล้านครั้งเอากี่สิบกี่กี่ล้านครั้งก็แล้วแต่ มันขึ้นอยู่กับการทำคอนเทนต์ เขียนคอนเทนต์ เขียนหัวข้อ แค่นี้เองคุณไม่ต้องไปจ่ายตังค์ยิง ad ไม่ต้องไปจ่ายตังค์จ้างดาราจ้างใครทั้งสิ้นมาถือ product คุณคุณนั่นแหละทำคอนเทนต์ให้มันดียิง ad เดี๋ยวนี้ก็ไม่ work แล้วไปเรียนซะสองอันนี้นี่เป็นคำสั่งไปเอ่อ content marketing นะครับถ้า classic content marketing classic หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับแล้วก็รวมกัน เหลือ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ดีที่สุดแล้วต่อไปนี้จะไม่มีราคาต่ำกว่านี้แล้วผมแบบต้อง up ราคาเพราะว่าผมรู้ว่า มันมีมูลค่าแล้วก็ คนที่เรียนต่อไปเนี่ยเอาไปใช้ มหาศาลนะครับแล้วผมบอกเลยผมพูดกับคุณอย่างตรงไปตรงมานะ ไม่ว่าวันนี้ที่จะผมโฆษณาโปรโมทอะไรไปเป็นอะไรอะ มันไม่ใช่ผมไม่ได้ทำเพื่อเงินอีกต่อ บอกได้เลยผมไม่ได้ทำเพื่อเงินแล้ว ผมทำเพราะว่าผม happy ที่จะมาทำในวันนี้วันนี้เนี่ยทำ dinner coaching แล้วก็จริงๆก็ happy ที่ได้มาเจอ คนเหล่านี้นะเพราะว่า เขาน่ารักกันทั้งนั้นเลยแล้วคุยก็หัวเราะกันตลอดเลยเมื่อกี้เนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่นี่ก็ยิ้มตลอดเลย <laughs> หัวเราะกันตลอดเลยก็แบบว่าเหมือนกับมาเจอเพื่อนแต่ก็สนุกแล้วก็ให้ไอเดียให้ให้ เวลาผมเอ่ออะไรเหมือนกับเป็น อ่านเกมขาดอ่านเกมการตลาดขาดแล้วผมก็ฟันธงให้เลยว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้แล้วมันใช่ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาอันอื่นแล้ว มันมันเอ่อ เนื่องจากผมอยู่ใน วงการการทำการตลาดออนไลน์มานานแล้วทำการตลาดแบบคอนเทนต์นะไม่ได้ยิง ad นะยิง ad น้อยมาก คุณยิง ad สายยิง ad อะคือตอนนี้จะไปกันหมดแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ผลแล้วไงมันไม่ค่อยมันเพราะว่า Facebook อัลกอริทึมเปลี่ยนแล้วคนเข้ามาในคนเข้ามาในตลาดเยอะมาก คนเพราะทุกทุกวันเนี่ยจะมีคนใหม่ๆเกิดขึ้นมาตลอดเวลาแล้วคนใหม่ๆที่ลงคอนเทนต์แม่งแล้วทุกคนเก่าก็ยังลงกันอยู่อ่ะ แล้วแม่งมันจะไม่มหาศาลขนาดนี้ได้ไงถ้าคุณทำคอนเทนต์ไม่เป็นนี่คือจบนะจ๊ะบอกได้เลยคุณจบ คุณจะไม่เกิดถ้าทำคอนเทนต์ไม่เป็นจะไม่เกิดถ้าหวังยิง ad ก็จะเจ๊งผมกล้าพูดได้อย่างนี้เลยเพราะว่าคุณจะไม่มีฐานแฟนเลยแล้วแล้วผมที่ผมสอนทุกอย่างนะจำไว้ ที่ผมสอนทุกอย่างแล้ววันนี้ที่สอนทุกคนที่บอกว่า ยอดวิวไม่สำคัญเท่ายอดเงิน
ใช่ครับอาจารย์จริงครับ
จริง
ใช่ป่ะ
จริง
จริง
ยอดนี่เอาตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือคนทำยอดวิวเยอะแต่ว่ายังไม่ได้ตังค์ก็ยังมีเยอะ ใช่ไหมยอดวิวผมไม่สนใจเลยยอดวิวของผมไม่ได้เยอะเท่ากับโอ้โหคนที่มัน อะไรอะทำคอนเทนต์ตลาดอะไรเงี้ยที่ถึงคนจะเยอะเพราะอาจจะใช้เนื้อหาอีกประเภทหนึ่งที่ล่อคนเยอะเข้าที่สุดแต่ผมไม่จำเป็นอะผมล่อผมเอาคนที่ที่ใช่อะ ไม่ใช่เกือบใช้คำว่าล่อ <laughs> ไม่ใช่ผมเอาคนที่ใช่เท่านั้นเอาฐานแฟนตลาดบนเท่านั้น แล้วก็ ยอดธุรกิจปีหนึ่งโอ้โหมหาศาลแล้วผมทำทำงานน้อยมากทำงานชิวๆ พนักงานก็มีแค่เจ็ดคน แล้วก็ไม่เคยคุมเลยพนักงานไม่เคยคุมเลยเขาดูแลกับตัวเองกันหมดเลยสามคนที่ทำสามคนที่ทำบัญชีอย่างเดียวเจ็ดคนนะสามคนในเจ็ดคือทำบัญชีอย่างเดียวเพราะผมมีหกบริษัทไงก็ทำบัญชีอย่างเดียววันๆนั่งทำบัญชีแล้วก็เอ่อ ก็มีอีกสี่คนทำแอดมินจบมีแค่นี้เอง แล้วมีอีกคนหนึ่งคือเมียผมแต่ไม่ได้เงินเดือน <laughs> เมียผมทำหนักสุดแมรี่ทำหนักสุดแต่ไม่ได้เงินเดือน <laughs> โอเคอ่ะเราสรุปสรุปแค่นี้นะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน Content Marketing Classic นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จาก สี่หมื่นห้าพัน อันนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน จาก สี่หมื่นห้าพัน นะครับรวมกันมูลค่า เก้าหมื่น บาทเหลือแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับเหลือถึงสามทุ่มนะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทถึงสามทุ่ม พรุ่งนี้หลังจากสามทุ่มราคาเปลี่ยนนะครับราคาเปลี่ยน ราคาสูงขึ้น ถ้างั้นก็เราขอลาแค่นี้เดี๋ยวผมจะไปโค้ชต่อนะครับโอเค ใน ไลน์ แอดใน YouTube ไอ จี ใน TikTok ไปที่ ไลน์ แอดให้หมดเลยนะครับ ไลน์ แอด แอท บัณฑิตนะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ถ้าอยากมา private coaching มาได้นัดเข้ามานะครับแล้วก็ group coaching มาวัน วันวันที่อะ ไรนะ วันที่สิบวันเสาร์ใช่ไหม ไม่นะมันดินเนอร์ วัน dinner coaching วันที่สิบแบบเนี้ยแบบเนี้ย dinner coaching หกหมื่นเก้าพัน วันที่สิบถ้าเป็น group group coaching วันที่สิบเอ็ดนะครับหนึ่งวันเต็ม เก้าหมื่นเก้าพัน โอเคงั้นก็ไปแล้ว บ๊ายบาย